สวัสดีครับผมกลอินท์โสผมวันนี้เรามา ทำธุระเล็กๆน้อยๆนะวันนี้แม่งอยู่หน้าค่ายแล้วอยากโดนบล็อกคอว่ะ เราอยู่กันหน้าค่ายนี่ครับผมกองบินนะครับเดี๋ยววันนี้กลอินท์โสผมว่าจะผมไปทำอะไรบ้างในวันนี้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ อยากโดนบล็อกคอจริงๆกับหน้าค่ายทหารนะ เดี๋ยวดูวันนี้ผมจะไปทำอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันไปต่อเรามากันครึ่งทางแล้ว Let's go ครับผมมาเดี๋ยวเราพาไปกิน ของอร่อยกันนะครับ ด้านหน้าเลย ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ เด็ดมาก่อน สี่คน ได้ครับผม ข้าวสุ่มข้าวสุ่ม เราได้ในสุ่ม โลว่า มีอะไรให้เรารับประทานบ้าง ก็มาซื้อก็มาทำมัน
อะไรดีจ๊ะ
เอาเส้นเล็กจังไปเลย ของผมเป็น ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ พิเศษ
เป็นไรคะ
เส้นหมี่เหลือง
มีเหลืองยำน้ำยำแห้งครับ
ยำไหมเอายำน้ำครับผม
ยำน้ำพิเศษนะ
ยำน้ำ
กินแล้ว
แล้วก็มาเลยมีเรื่องกัน
มีเรื่องซองเลย
มีเรื่องสองธรรมดาใช่ไหม
เป็นแม่ต้มยำทำไม
ธรรมดาสอง
ธรรมดาสอง
ครับอันนี้
เป็นแม่ต้มยำ
เส้นใหญ่ต้มยำธรรมดา
มีพี่เหลืองยำน้ำพิเศษหนึ่งเหลืองยำน้ำธรรมดาสองแล้วก็ใหญ่ยำน้ำธรรมดาหนึ่ง
ครับ ครับ
รับน้ำดื่มอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่ครับ
น้ำเปล่าบริการตัวเองนะคะ
ครับ น้ำเปล่าบริการตัวเอง โอเคจับที่หน่อย ไปการไปจับ จัดเลย เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวมาครับผมว่าร้านที่ผมมากินบ่อย ตามรอยผมมานะอร่อยแน่นอน เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวก่อน
นี่มีเรื่องยำพิเศษ
ครับผมของผมเอง ครับ
ถ่ายคลิปเหรอคะจะได้ไปแต่งหน้า
ไม่ทันเลยผมตายอย่างงู้เลย ดูใกล้ๆผมดูใกล้ๆ น้ำก่อนน้ำก่อนคำแรกต้องเป็นน้ำ ละมุน หวานเจี๊ยบ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ ดูหมู โอ้เธอหวานเจี๊ยบดูหมูครับผมดูหมู ชิ้นโคตรเบอร์เริ่มเลย ดู เท่าจมูกผมเลยนะ เท่ากับจมูกผมเลยนะ นี่ยังไม่ปรุงนะ เดี๋ยวชิมหมูแดงก่อน นุ่มมาก เนื้อความหวานในตัว หมักมาดีมาก น้ำซุปนี่เป็นน้ำต้มกระดูกอย่างแท้จริง ดูหมูสับผม นี่ถ้าปักใต้ก็ว่าปั้นยิงปักนู่ได้เลย <laughs> พอเติม confirm อร่อยมาก ตามรอยกันมาได้ กินก่อนเนี่ย ตากล้องไม่ไหวแล้ว โอเคครับผมกินก่อนเดี๋ยวเรามาหาของฝากหลานสาวเรานะครับเดี๋ยวเราไปหาหลานสาว เจอกันด้านในว่ามีอะไรบ้าง ตรงนั้นคงฟ้าคงใจ อ้าวดีๆมาเจอเลย ของใช้สำหรับเด็กมีแล้วนะ แชมพูเด็ก ใช่ไหมได้ไหมเออได้ พอต้องทำน้องกับพอเราไม่เคยมีลูกไง เร็วๆอันนี้สักหลอดเป ส่งขวด
การนำเข้าตา
นางกักดำนาว
การนำเข้าตา
กันน้ำ เปงไว้นะ เปงเดี๋ยวเราเปง
ดีไหม
ไม่เปง มาเปง ได้มาแล้วผม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านหลานสาวเลยนะครับ เมื่อเราลง นี่กับเราหนังมันแข็งกับพวกเดียว ได้แล้วครับ นอนอยู่
เจ้าหลังบ้างอ่ะ
เจ้าหลังบ้าง นั่ง มันหน่อยเราไปนั่งปลา ได้ เลขกล้องคนลงเด็กดูต้องเลขกล้องนี่ เจอเลยลูกเจอเลยบอก เจอได้ไหม บอกเบอร์ลุงหน่อยลุงเบอร์ต้องไหม บอกเบอร์ลุง ลุงเบอร์สัก10 บาทเลยต้องเปปากไม่ชอบ เร็วนะ ทำตาลุง อย่าลง
อ๋อ
เอากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก่อน
เอ้ยโล
เออลง
ปาดปาปาดปาปาดปา
เดินอ่ะ ไม่มอ คนไม่มอ
ปาดปาด่ะ
ไม่มอ
ปาดปาเออปาดปา
เออได้ก็คุณเอง เฮ้ยได้นะได้นะ ได้
รวย ยิ้มมากน่ะแต้มแต้ม
มัน ไหนมันดูกล้องดิไหนมันนะ เลยนะเลยนะ โหลด ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับกลอินท์โสด้วยนะครับผมมาทุกช่องทางเลยนะครับเสียงดังมากนะครับผมบอกนะเดี๋ยวปิดคลิปหลานสาวนะกดกระดิ่งด้วยคอลเลคชันเจอกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ ไปก่อนไม่ไปก่อนลูก ไม่ไปก่อน นะครับเดี๋ยวผมรอหน่งกินเรื่องไก่มันเหนื่อยเดี๋ยวข้าวมาแก่ๆเดี๋ยวได้เล่นนะหน่งกินได้กินเรื่องไก่เอ็มน้องเบา โอเคกินได้กินได้กินได้ เดี๋ยว